วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 จัดอบรมศสปชต.อำเภอแม่จัน ณ อบต.แม่จัน มีจำนวนผู้เข้าอบรม 30 คน
ตั้งแต่เช้าเลยนะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวกัน เอาเรื่องกัน ดูเหมือนมันเทศรอบๆ อยู่ ท่านทั้งหลายที่เข้ามาร่วมอบรมภารกิจในวันนี้ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำหรือเป็นตัวแทนของศสปชต ประจำตำบล ท่านพร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจอันนี้ต่อไปหรือไม่ ถ้าท่านพร้อมแล้ว ชูมือขวาขึ้นเหนือศีรษะ แล้วพูดพร้อมกันว่า พร้อมสู้ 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 ชู